มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดเลยตอนนี้นะเป็นการเล่นด้อมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะช้วิชนนานลญาณนะคะมีการรับชมรับฟังดูได้ในคนนี้เกิดทั้งเจ็ดวันละสิบสองาวีค่ะนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักการดูดวงดูเรนดอมดูพยาการนะคะทุกคนเข้ามาแล้วฝากกด subscribe คลิกก,กริ่งกิกลางให้กันละกันด้วยนะมีคนอยากเจอคุณสุดๆ มากที่สุดในตอนนี้ใช่ไหมเป็นหัวข้อเดียวกันแรนดําเราลังไพ่นะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะใช้วิจารณญาณนะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างสังสรรแล้วก็รับพลังงานดีๆจากแม่หมอเนาะคนนี้นะอู้นะคะขอขอบคุณมากๆไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะเพิ่มพลังงานดีๆรับพลังงานบวก แล้วก็ทำให้มันมีรอยยิ้มนะถ้าใครกำลังเครียดหรือเศร้าอยู่ก็อย่าไปเศร้ามันมากชีวิตมันต,ต้องเดินต่อนะอย่าไปเครียดอย่าไปท้อมันทำให้มันมี energy เรามีความสุขกับชีวิตก็อ,อยู่ได้แล้วนะมาฟังเรนดอมของหมอนี่นะมีคนอยาาเจอคุณสุดๆเลยนะคะมีคนอย่าเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ครอบคุณค่ะนะคะรับพลังงานดีๆนะเลิฟยูค่ะนะคะขอให้เรนดอมนี้เป็นเพื่อนคุณแล้วก็ขอให้คุณมีรอยยิ้มค่ะ แหมคนนี้เป็นคนของใจหรือเปล่าดูดิมันเหมือนแบบเป็นไพ่สีมเมท้าวเห็นไหมใช่ไหมเป็นไพ่สีมเมท้าวเป็นไพ่ที่มี energy เป็นไพ่ที่สีมเมท้าวเนี่ยมันหมายกว่าว่าเป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูก็จะมีความเป็นนี่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคนสองคนเนี่ยเขาต้องเคยแบบ c o n แทคกันคุยกันนะคะแล้วก็เคย ปฏิสัมพันธ์หรือมีอะไรที่มันรู้สึกว่าต้งสองคนนะมีความคิดถึงกันนะคะนี่ค่ะเป็นไพ่บ้านม,มันมีความรักความอบอุ่นอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีความหวังดีความปรารถนาดีมีเนี่ยค่ะถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเพื่อนจะเป็นคนในครอบครัวแฮปปี้ Happy, นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมไปถึงพาร์ทของความรู้สึกหรือ สิ่งต่างๆไฟนะคะแต่ก็จะมีใครบางคนในหน้าใจร้อนแหละไม่คุ้นกับเขาแหละ <laughs> เออเป็นคนใจร้อนนะสิ่งที่มันมันบ่งบอกถึงไพ่ใบนี้นะมันเหมือนแบบความไปเลย <laughs> มันเหมือนแบบเห็นไหมคะมีไม้เท้าขึ้นแล้วก็มันมีผูกต้นไม้มีดอกไม้มันมีความพร้อมที่อยากจะเจอกันอะมีบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขาอะเหมือนเขาแบบเพิ่งรู้ตัวเองไหมหรือ เพิ่งมองศักยภาพของตัวเองอะเขามองเขามองถึงปัญหาที่ไม่ออกคิดถึงแม่หมอจังโอ้ยขอบคุณมากมาคิดเช่นกันรักนะคะรักทุกคนเลยค่ะนะคะแม่หมอพลังบวกคะ่ะคิดบวกคะ่ะแม่หมอเป็นคนคิดบวกเนาะไม่ชอบคิดลบคิดลบมันก็ทําให้เราแก่ลูกแล้วก็วินาทีอะ่ะมันมีค่ามากเลยนะเหมือนเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เรามาเจอกันเนี่ย โอเคค่ะยินดีต้อนรับนะคะอ่ะสี่เม้าน้องเหมือนมันเป็นเหมือนกันคุยดวงนะทุกคนนะผสมดวงลงไปกับแรนดอมนะเออโอเคนะอ่ะเป็นคนที่เขาเนี่ยอยู่ใกล้หัวใจคุณแน่นอนนะคะอยู่ใกล้คุณมากๆมันเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็อาจจะเป็นรักใหม่ของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นรักเก่าของคุณก็ได้ค่ะถ้าเขาอยู่แดนไกลาจากคุณเนี่ยคนคนนี้นะจะต้องเป็นคนที่อยู่ใน เซฟโซนความรู้สึกของคุณที่ดีมากและคุณก็อยู่ในเซฟโซนความรู้สึกของเขาที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วคนคนนี้มันเหมือนแบบเม,มีความพยายามพยายามที่จะแอคทีฟหรือพยายามที่จะทํายังไงก็ได้ให้ตัวเขาเองอมีความสุขหรืออยากที่จะมาหาคุณนะคะหรืออยากที่จะมาหาคุณอยากที่จะคอนแทคอยากที่จะพูดบางสิ่งที่มันแม่ มันอยู่ในใจหรือเกินอ่ะมันมันไม่เคยได้บอกอ่ะออตรงเนี้ยมันอาจจะมีความซ่อนเลนของบุคลิกของเขาอยู่ในนั้นหรือเขาเป็นคนสองบุคลิกแล้วก็สองอารมณ์ก็ได้แล้วเป็นคนที่ทําอะไรแล้วรวดเร็วทันใจรักครอบครัวรักธรรมชาติรักสิมแวดล้อมหรือรักแบบท้องฟ้าหรือเป็นประเภทคนอินเทอร์เวิร์ดอะ <laughs> ที่แบบโลกฝนตัวเยอะอย่างงี้ป่ะใช่ไหม,มแต่ คุณรู้ไหมว่าตัวเขาเองอะตอนนี้อยากเจอคุณเพื่อที่จะเคลียร์หรือพูดอะไรบางอย่างหรือยังไม่ได้บอกให้คุณได้เข้าใจในความรู้สึกของเขาอะไปหนึ่งผ่านไปมาขยายอีกใบหนึ่งสินี่งไงโอ้หอาวมันพังผู nice นะคะ nice นะคะไนส์ก nice, ็คือมันเหมือนแบบนะคะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร คนที่กําลังเร่งรีบหัวใจของเขาที่มันโอ้สะทกสะสถานใช่ไหมอยากที่จะเจอคุณอยากอธิบายบางคําหรือบางบางมุมบางมุมที่เขาไม่ไม่ได้พูดให้ฟังหรือไม่ได้ทําให้คุณได้รับรู้อะไรในใจคุณเลยอะเขารู้สึกแบบอยากที่จะพูดนะอยากที่จะปัรยายความรู้สึกที่มันดีๆให้กับคุณได้เข้าใจด้วยปากเขาเองหรือด้วยตัวเขาเองเพราะเขาก็ถ้าถามว่า เยอะหญิงไหมก็ใช่เพราะว่าคนคนนี้นะเป็นคนขี้ขี้หวัดแหวงแล้วก็ไม่ให้ใจใครง่ายๆถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าทําให้เขารู้สึกสบายใจหรือทําให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีกราะป้องก,กันกับตัวเองขยายความสีมีเท้า่ะมันมีธาตุลมนะสองธาตุที่อยู่ด้วยกันในนี้ก็จะเป็นธาตุลมกระ้าไฟแสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนแต่เป็นผู้ ทรงอินเทอร์เวร์สใช่อินเทอร์เวร์สค่อนข้างสูงแรงกล้ามากๆแล้วบวกผสมกับคนที่มีอีโก้ในตัวเองเนี่ยว้าวแต่เขาก็ไม่ได้มีมพิษภัยกับตัวคนอื่นนะเขาจะทําเฉพาะกับคนที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่ดีกับเขาอะ่ะเขาก็จะทํากับกิริยาหรือพูดตรงๆกับคนนั้นไปเลยนะคะเขาก็จะพูดในสิ่งที่ก็ฉันจะเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่อยากเป็นแบบที่เธอเห็นหรือเธอทราบ ฉันเป็นอย่างนี้เธอรับฉันได้ไหมถ้าเธอรับฉันได้เธอก็จงรับในส่วนที่ฉันมองเห็นจริงๆเนี่ยเนี่ยนี่คือตัวเขาแล้วคนที่มองเห็นหรือแบบแล้วรับรู้มาตลอดก็คือตัวคุณคุณหนะักเป็นเหมือนคนที่อยู่เคียงข้างเขาเหมือนหลายๆสิ่งหลายอย่างแหละไม่ว่าเขาจะทําให้คุณค่อนข้างแบบดื้อคุณเสียใจหรือแม้กระทั่งพูดอะไรล้วไม่ฟังบางครั้งอะ่ะคุณก็เป็นคนที่ มีอารมณ์ขุดหลิใส่เขาเหมือนกันแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสําหรับเขาเขารู้ว่าไอ้ที่คุณพูดหรือไอ้ที่คุณเตือนน่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนแบบเห็นใจเออเข้าใจในมุมที่เขาเป็นถ้าถ้าตัวเขาอะไม่ฟังคุณหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้รับรู้อะไรปัญหาแบบนี้มาสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนคะสวัสดีนะคะเนี่ยเห็นปะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรับในใจเยอะแล้วไม่พูดถ้าเขาเจ็บป่วยหรือเขาเป็นอะไรเขาจะไม่พูดให้คนได้รับรู้นะให้คุณฟังหรอกหมอบางทีนี่ไม่อยากไปหาเลยมีตังก็ใช่ว่าจะไปหาหมอทํางานนะคะเปลี่ยนสเสมือนคนบ้างงานอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวเขาคะ่ะที่เขาเป็นณตอนนี้ เออเขานะแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะแต่ไม่ได้อธิบายเอออธิบายในความรู้สึกของเขาอะจริงๆแล้วเขาเป็นยัางไงาเพราะเขารู้สึกว่าเขาเขี้เกียจอะที่จะมันต้องนั่งอธิบายให้กับคนที่เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอยากาทีจ่จะอธิบายหรืออยากพูดอะไรแบบเนี้ยให้ใครได้รับทราบเลยใครได้ฟังเพราะเขารู้สึกว่าเบื่อกับสังคมที่มันไม่ได้มีความสุขเบื่อกับสังคมที่ทําให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ เหนื่อยอะ่ะเราไม่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยใส่ใจลยายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองหรอกป่วยอะไรก็ไม่ดูแลการแต่ตงตัแต่งตัวเป็นคนเรียบง่ายแต่เวลาทํางานเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยคนนี้จะเป็นคนเนี้ยบมากลูกน้องหรือเจ้านายต้องกลัวเขาถ้าเป็นซีอีโอหรือระดับบริหารเนี่ยวินาทีเดียวตัวเขาเองอะ่ะจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆเป็นคนค่อนขอ้างเคร่งเครียดมากๆซีเรียสกับการทํางานผลงาน ของเขาอะไรเงี้ยเพราะอะไรคะเพราะมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆเขาอยู่กับสังคมต้องบอกไปก่อนว่าสังคมเขากับสังคมคุณไม่ได้แตกต่างกันมากแต่คุณเป็นคนที่ที่มันมี energy อ่ะค่อนข้างดีแล้วก็รู้สึกว่าตัดผ่านไปได้อะไรที่มันเครียดคุณก็จะแบบตัดผ่านไปได้แต่ตัวเขาอ่ะ i ินท o e ไม่พอ e ก o ไม่พอและและไม่ไว้ใจใครนอกจากคุณ ถ้าเขาคนนี้เป็นคนเก่าของคุณเนี่ยคุณรู้ไหมว่าในหัวใจเขาอะคุณคือเซฟโซนหรือความรักที่ดีสำหรับเขามากๆเลยหกถ้วยเห็นไหมคะคุณคือคนที่เขาแบบเหมือนกำลังตามหาอยู่อะเหมือนระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่รู้หัวใจตัวเองเลยด้วยความอีกโก้ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่สนใจลูกแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นอะจะมองเขายังไงถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ด้วยแรงปถนาหรือสิ่งที่มันผ่านมาดอกไม้สีขาวถ้วยสัญ,ญลักษณ์ของคนธาตุน้ำมีนกรกฏพิจิกค่ะนะคะถ้าอยู่แบบเนี้ยเขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวรักครอบครัวเห็นไหมยังไงก็มีบ้านเห็นไหมคะคนคนนี้เป็นคนที่ที่รักครอบครัวแล้วก็รักบุคคลรอบข้างนะคะรักครอบครัวรักบุคคลรอบข้างรักคนที่เข้ามาทําให้ชีวิตเขามีความสุข แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกโดยเฉพาะคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะสดใสเป็นคนที่มีมุมมองหรือทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะดีมากไม่ได้ดีธรรมดานะคะดีมากเพราะว่าตัวคุณเองอะ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะ่ะคุณสามารถปรับเปลี่ยนทําให้เขาจากคนอารมณ์ร้อนจากคนที่ไม่ค่อยได้สนใจโลกเท่าไหร่ลูกทั้งใบนี ก้อนเมฆมีเท่าไหร่อะไรแบบนั้นคือไม่ได้ค่อสนใจมากแล้วโซเชียลนะเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่ใช่เพื่อนน้อยโซเชียลก็เล่นน้อยนอกจากเขาจะใช้ทํางานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการทํางานนะคะเปรียบเสมีเปรียบเสมือนคนที่เป็นหัวเรลือใหญ่ขององค์กรถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายที่ค่อนข้างที่จะเปรแล้วเป็นคนที่ถ้าใครยิบยื่นอะไรมาง่ายๆหรือโดยเฉพาะเรื่องความรักหรือว่าอะไรเงี้ยคนคนนี้นะคะเขาจะไม่ เขาจะไม่อะไรเขาจะไม่ค่อยสนใจนะคะเขาผ่านมาหมดแล้วคุณความรักหลอกลวงต้มตุนหวังผลประโยชน์หมดแล้วญาติพี่น้องพี่น้องอะไรเขาทำเพื่อคนอื่นหมดแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เขามานั่งมองตัวเองว่าเขาไม่เคยได้เหมือนแบบทําด้วยตัวเองให้ตัวเองมีความสุขเลยเกี่ยวกับความรักก็คือเขาสนใจแต่คนในครอบครัวแล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยสนใจคุณมากมายถ้าเขาอยู่ต่างประเทศหรือต่างแดนหรือเป็นรักของคุณที่กําลังเหมือนแบบอืผิดใจกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ตัวเขาเองนะ่ะเขาก็เหมือนมีความพร้อมนะที่อยากจะแก้ไขปรับปรงุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นมากคนนี้เพราะตัวเขาเองนะ่ะรู้สึกว่าตัวเขา,วาไม่ค่อยน่ารักแล้วก็ไม่ได้มีมุมสดใสที่จะให้คุณนะ่ะได้มองเห็นจุดดีของเขาเลยอะไรแบบเนี้ยตัวเขาเองอ่ะไม่ใช่วิ้อยากจอคุณมากเพราะว่าความรักมันลนุ้นใจแหละ ความรักมันล้นใจนะคะอยากเจอคุณสุดๆเลยอยากจะซื้อตั๋วใช่ไหมอยากจะเหมืออยากหยุดแล้วแหละตอนนี้นอยากอยากมีวันหยุดหรืออยากจะมาอธิบายในคําพูดที่แบบหัวใจที่มันต้องการอยากจะเจอนะคะเหมือนความรักมันล้นใจแต่บางทีอ่ะคุณรู้ไหมว่าบางทีที่เขาไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็ไม่อยากที่จะ ต่อความยาวสาวความยืดก็คือไม่อยากที่จะพูดหรืออธิบายเพราะว่าเขาเป็นโลกส่วนตัวเยอะเขาไม่อยาี่จะอธิบายในสิ่งที่เขาไม่ทําบางทีอะมันก็ทําให้คุณเข้าใจผิดเขาหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่เขามาลองย้อนคิดดูสิ่งที่เขาทํามาทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ต่อความรู้สึกเขาเลยแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากจะเป็นอย่างนี้เลยฉะนั้นแน่นอันค่ะการที่เขา่าไม่ได้รู้สึกอยากจะเป็นอย่างนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะปรับปรุงนะเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นมากคนนี้เพราะว่าเขารู้สึกเหนืื่่่่ <ๆ S 1> ่ออออยยกกัับสสิิงงททีีีมมนนนเเเป็หรจจาาะ ใช้ชีวิตอย่าที่จะมีความสุขอยากที่จะเดินหน้าหรืออย่าที่จะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเขาเองก็อยากที่จะมีความหมายอย่าที่จะทําให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากยิ่งขึ้นนี่ตัวเขาค่ะสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้บอกได้เลยว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้อยากที่จะทําให้มันไม่มีความสุขเขาอยากมีความสุขเขาอยากใช้ชีวิตที่เหลือคือกับคนที่เขารักจริงๆที่เขาคัดกรองไปแล้วนี่แหละคือตัวคุณเพราะคุณ e ป็นเอเนจีนะ มองคุณยังเป็นเบบี้สดใสน่ารักไม่ว่าคุณจะอายุรุ่นราวเขาเดียวกันหรือคุณจะน้อยกว่าเขาอะไรเงี้ยเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนสําคัญเขาแต่ว่าเพียงแค่บางทีเขาไม่ได้แสดงออกนะคะไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับทราบว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงแค่นั้นเองฉะนั้นแน่นอนคนคนนี้นะถ้าเป็นรักเก่าตัดจบความสัมพันธ์ไปเขาเล็งเห็นคุณค่าของคุณตอนที่อยู่นะเขานไม่เห็นคุณค่าคุณหรอกแต่ ตอนที่คุณไปแล้วอ่ะเขาเห็นคุณเขาของคุณนะคะและเขาก็ยังตัดจบความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าคนที่กําลังเป็นพ่อแม่แม่งอนกันแต่ยังมีใจที่มันปรารถนาดีต่อกัน<ม>เขาก็เลยอยากจะมาหาคุณมากเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะมาอธิบายในมุมที่เขาเป็นหรือเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้เขาเบื่อ วันหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์ร้อยแปดเขาต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างแต่เรื่องความรักของเขาเขาปล่อยป่าละเลยจนบางทีเขาไปส่องคุณอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มท,ที่คุณตั้งสาธารณะไว้เขารู้สึกว่าคุณก็แฮปปี้นะคุณก็มีความสุขรอย,ยิ้มของคุณะทําให้เขาตราตึงหัวใจทําให้เขารู้สึกว่านึกถึงย้อนกลับไปในวันที่เขากับคุณมีความสุขหรือในวันที่เขากับคุณใช้ชีวิตร่วมกันหรือที่คุยกันอย่างมีรอยยิ้มเขาสังเกตตัวเองว่าเฮ้ย เขาคุยกับคุณอะทําไมเขาช่างรู้สึกว่าใจมันเบิกบานใจมันเป็นสีชมพูใจมันเป็นแบบรู้สึกว่าอยากจะมีความสุขมากๆฉะนั้นแน่นอนค่ะนะคะฉะนั้นแน่นอนการที่เขา,เอ,าอยากจะมีความสุขมากๆหรืออยากจะมีใจเป็นสีชมพูหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยสึกว่าอาย้อนกลับมาดีกว่าเนาะทำงานมากไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าการทํางานคนอื่นสุขสบายเพราะเขาก็มีเต็มที่อยู่แล้ว นะคะเขาก็มียศตถารดาศักดิ์มีตำแหน่งมีหน้าที่มีชื่อเสียงมีสังคมมีอะไรที่มันเฮ้ยเขาต้องแบกไว้เพ้่งเหนื่อยเนาะซึ่งวัยอย่างเขาเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะเขาควรที่จะมีความรักที่ดีได้แล้วเขาควรที่มีครอบครัวหรือเขาควรที่จะเหมือนแบบโฟกัสใน,นจุดๆนี้แล้วอะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เหมือนแบบตัวเขาเองนะไม่ได้คุยกับใครอะทำไมเขาไม่ปรับตัวเองล่ะเพื่อที่จะมาคุยกับคุณให้เข้าใจกันโอเคระยะทางอะมันมัน รู้อยู่แล้วละว,ว่าระยะทางมันทําให้ทั้งคุณกับเขาอ่ะมันแตกต่างกาันแต่ใช่ว่าเขาจะปรับไม่ได้นี่ถ้าเขาลองปรับสักนิดไหมเขายอมล้สักนิดไหมนี่คือตัวเขาที่เขาคิดได้ตรงนี้ทําไมเขาถึงอยากเจอคุณสุดๆคุณต้องมีข้อดีสิคะที่เขาอยากเจอคุณนะคะความคิดถึงของเขาอ่มะมาดูสิปรับความคิดถึงของเขาอ่ะมันเยอะมากไหมมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเ <c oughs> นาะอ่ะว้าวเดอดสันนะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว้าวเดอดสันเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไพ่ของความรักไพ่ของความที่มันเหมือนแบบอยากได้รับแสงอาทิตย์ดอกทานตะวันเด็กเด็กก็คือรอยยิ้มสวมสดใสดอกทานตะวันก็คือความความชุ่มชื่นใจอะแสงสว่างก็คือเหมือนแบบทําให้เขารู้สึกว่าจิตใจที่มันแห้งเหี่ยวอะกลับกลายเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเหมดอกทานตะวันใช่ไหม เหมือนแบบเวลาระยะเวลามันก็จะหูบแล้วมันก็จะผ่านใช่ไหม,เม,เ,มเมื่อถึงเวลาอะไรเนี่ยความรู้สึกก็เป็นแบบเนี้ยเออทำไมความรู้สึกคนต้องการขนาดนี้นะเขามาทบทวนมากๆเลยนะคะเป็นพลังงานของคนสองคนที่มีความรักความหววหากันแล้วมีความคิดถึงอย่างแรงกล้าเลยอันเนี้ยนะเป็นความต้องการคะ่ะที่เขาอยากจะเจอหรืออยากจะพูดคุยอยากที่จะเหมือนเจราจาให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายตรงข้ามได้เข้าใจเนี่ยคือตัวเขาและตัวเขาเองอ่ะก็เป็นบอกแลวประเภทอินทเรวอรส์ส ที่เหมือนแบบโลกส่วนตัวเยอะไม่ยกชั่วปุ้นัยกับใครแต่ใช่ว่าจะไม่มีสังคมมีแต่ถึงเวลาปุ๊บเขาจะปิดกั้นตัวเองแล้วอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ทำงานก็ทําจนสําเร็จเหมือนผู้ประเภทบ้าง,งานเนี่ยฉะนั้นความรักของเขาจะไม่ไปไหนถ้าคนที่อยู่กับเขาหรือใครที่อยู่กับเขาด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้มีความอดทนมากนะโหแย่เลยอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นปะเหมือนตัวเขามีปัญหานะคะเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหา แล้วก็ไม่ได้พูดหรืออธิบายให้คนเข้าใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาขี้เกียจอะที่ต้องมานั่งอธิบายให้ใครเข้าใจถ้าคนคนนั้นไม่เข้าใจเขาถ้าเข้าใจก็ก็นี่แต่คนที่เขาอยากให้พูดด้วยฟังก็คือ,ค,อคือตัวคุณงานมีปัญหาคะ่ะแล้วมีการแข่งแย่งชิงดีกันว่ากระทบกันด้วยซึ่งมันจะมีแบบขึ้นลูกใหม่หรือในในที่งานหรือทีมงานอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดใหม่ใช่ไหมฉะนั้นแน่น,นอนคือการทํางานของเขาเนะี่ย มันก็ลงไปถึงพาร์ทของคนที่กําลังมีความสุขมีความรักหรือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรความรักสีชมพูอะถึงแม้จะเจอปัญหาอะไรก็ตามเขาจะไม่เอาปัญหามาให้ตัวคุณเพราะเขาก็รู้จักว่าเขาก็ทําคุณไว้เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่รู้ตัวจ้ะรู้ตัวที่อยากจะเจอเนี่ยอยากจะคุยอยากจะเหมือนแบบเอออยากจะคุยในข้อความที่ ตัวเขาเองไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ค่อยได้พูดหรือเป็นถ้าเป็นในมุมมองของความรักอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยได้พูดหรืออธิบายให้กับคนรักได้ฟังอะไรเงี้ยเออนะคะคนรักได้ฟังหรือคนรักเข้าใจนะคะเหมือนตัวเขาก็พยายามนะคะนะคะเหมือนตัวเขาก็พยายามนะคะตัวเขาก็พยายามที่จะเหมือนแบบเขาอะไรพยายามที่จะ ตีกรอบของตัวเองไว้พอพอบางครั้งอะคนเรามันก็มีความรู้สึกใช่ไหมตีกรอบไว้บ้างๆมันก็เหนื่อยเหนื่อยตัวเองไม่นี่เหนื่อยกับใครนะเหนื่อยตัวเองเออสังคมตัวเองมันก็เหนื่อยตัวเองปะอะไรแบบเนี้ยเออมันเป็นความเหนื่อยที่รู้สึกว่าเออมันจัดสรรบริหารไม่ได้อะ่ะเออคือมันไม่มีใครเก่งกว่าการความอันนี้หรอกค่ะบางคนนะพอระยะเวลาหนึ่งหรือ อายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความอินเทอร์เวลหรือความเหนื่อยความอีโก้มันก็ต้องลงนะคะด้วยวัยูวุฒิคุณวุฒิอะไรก็ตามอ่ะแล้วแต่แล้วก็ถ้าป่วยด้วยหรือไม่ค่อยสบายหน่อยก็ต้องมีคนดูแลใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาอยากจะหาคนของใจที่แท้จ,จริงนะคะซึ่งตามหามาแบบนานแล้วนะคะแล้วก็คนคนนั้นก็คือคุยเขาอยู่คนเดียว <c oughs> คือตัวคุณอนะรับเขาได้ทุกอย่างค่ะรับเขาได้ทุกเรื่องถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ประเภทที่เหมือนเบาใจเย็นนะคุณอะใจเย็นแล้วสนุกสนานที่หามันก็มีมุมที่แบบ แต่คุณจะไม่แต่คุณจะไม่ใจร้อนกับเขาอ่ะเขาก็สัมผัสในมุมตรงนั้นได้เหมือนกันเพราะคุณไม่ได้ใจร้อนใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันดีจังเลยอมันชุ่มชื่นใจจังเลยมันรู้สึกดีดีอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือตัวคุณ แล้วเขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ใช้ได้เลยนะคะรักครอบครัวเขาก็หาเขาว่าเป็นคนรักครอบครัวใช่ไหมเขาก็อยากจะได้คนที่รักครอบครัวรักพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยไม่ใช่มาถึงปุ๊บโอ้โหแล้วอยากจะเหมือนอยากได้อยากนี้อยากให้เขาทาได้ทุกอย่างแต่ไม่เอาครอบครัวเขาเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่อยากที่จะมีมุมมองหรือไลฟ์สไตล์แบบนั้นเขาก็เหนื่อยแลวเขาก็เบื่อกับสิ่งที่เออมันต้องมาตามหาเสาะหาสืบหาซึ่งมันก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่มันอยากจะเป็นอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แน่นอนค่ะในมุมที่มันมีความรู้สึกหรือมีความรักเกิดขึ้นเนี่ยเขารู้ทีตอนนี้เขาต้องทําอะไรสักอย่างแล้วมันต้องทําอะไรสักอย่างแล้วมันจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วถ้าอยู่เฉยแบบนี้ความรักก็ไม่ไปไหนอ่จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวเขานี่ะค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวใครเขารู้ดีนะคะเนี่ยมันมีการขัดแย้งหรือเขาเอาเรื่องงานอะไรเงี้ยที่เพื่อที่ผ่านมาอ่ะมันเหมือนแบบเอามารวมกับความรักหมดเลยมันเลยทําให้มันไม่แน่หรอกมันก็อยู่กับพี่แล้วก็มันก็ยัง เหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยกับสิ่งที่มันเจอหรือมันที่มันตัวเขามันมันมันไม่ได้เกิดจากตัวใครนะคะมันเกิดจากตัวนะคะจัสมินค่ะเขาอยากทําให้ความรักครั้งนี้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมและสิ่งที่เขาอยากจะทําคืออยากจะทําให้คุณประทับใจในตัวเขาก็คือคําพูดหรือการแสดงออกที่ชัดเจนจริงๆหรือที่มันไม่ได้ชัดเจนเนี่ยเขาอยากจะ ปรับตรงนั้นให้มันชัดเจนให้คุณมั่นใจไว้เลยว่าครั้งนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากเจอจริงๆเขาอยากจะพูดหรืออยากแสดงความรักให้กับคุณอยากให้อ้อมกอดที่เขาไม่เคยได้ให้เลยหรือเขาไม่ได้มีเวลาให้กับคุณหรืออยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะเหานที่จะกลับมาขอโทษหรืออยากกลับมาคืนดีคุณรู้สึกผิดรู้สึกผิดหลายๆเรื่องที่เป็นรู้สึกว่ามัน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 ไม่ไหวละเออถ้ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยแล้วมองกัไกลถึงอนาคตถึงการเป็นมีครอบครัวถึง ว่าเขาจะต้องทำยังไงงานเงินตำแหน่งหน้าที่แดนไกลหรือเกินถว่าจะไปหาคุณเมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเขาคิดว่าเออมันเป็นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะมาอยู่ด้วยกันถ้าคุณอยู่ประเทศไทยแล้วเขาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแต่พอตอนเนี้ยอยากเจอมากเพราะหัวใจของเขามันมีสีอะ่ะมันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไปแล้วหรือเป็นทุ่งกุหลาบไปแล้วอะตอนเนี้ยเออตัวเขาเองนะเขาเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ พอเขาเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องทดสอบหัวใจตรงนี้อีกนานแค่ไหนฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาจะต้องแอคทีฟตัวเองให้ได้หรือเป็นตัวเองให้ได้ก็ต้องหลุดออกจากผวังมาก่อนแล้วก็มองเป้าหมายของความรักก่อนฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างอยากเจอมากที่สุดเลยอยากเจอมากสุดๆอ่ะไม่รู้ทั้งไม่อ่ะเหมือนก็มีดรามา่าฟังเพลงเศร้าเขาน้ําตาด้วยนะ เราะว่าคิดถึงย้อนกลับไปอดีตในวันที่เขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตร่วมบคุณหรือเขาโทรหาคุณบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้มันเป็นการที่เขาทํางานใช่ไหมเขาแทบจะไม่มีเวลาซึ่งเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาว่าเห็นกับตัวนะปล่อยให้คุณรอแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะแอคทีฟหรืออยากจะทําอะไรเลยฉะนั้นแน่นอนการที่เขาอยากจะเจอครั้งนี้มันจะต้องมีเรื่องราวสะพายในความรักครั้งนี้หรือของฝันของความสิ่งที่คุณอยากได้โดยที่คุณไม่ได้เอ่ยปากแล้วเขาจะให้คุณเองอะไรแบบนี้ วันนี้เป็นแรนดอมนาะู้สึกว่าได้รับพลังงานดีๆมากๆเลยอ่ะเหมาะก็ได้รับพลังงานดีๆเหมือนกันทุกคนก็มีทุกคนที่คอมเมนต์มาก็รู้สึกว่ามีพลังงานดีเยอะหลายคนเ <ni> ช่นกันนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขแ happy น,นะคะ l ิฟย you ค่ะให้หัวใจอันนี้นะคะไปให้พวกคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะพลังงานงานนี้เป็นของคุณคะ่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ